มีผักอย่างนี้พี่น้อง มีผักอย่างนี้ค่ะ ส่วนผักนี่ฮะผักใต้น้ำบ่เนี่ยบ้าง สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ข้าวเสน่ห์เบ้านำครับ
มาเก็บผักไว้ไปกินแลงกันค่ะ เพราะว่าอย่างเตี้ย สาวเฉิ่มจะได้นอนหนีได้มื้อนี้น่ะ ผักอย่างนี้เนี่ยบำ หอมป้อมเรานี่นะเอาต้นใหญ่ๆนี่นะ
ประกาศ
นี่
นี่ยังนี่
อันกวางตุ้ง
กวางตุ้งของเต้ตัวนี้
ไปกินกับลาบก็ได้ กวางตุ้ง กำลังงามสมีละอ่อนๆ โอ้ก่อใหญ่อยู่ต้นน่ะ ผักนี่คือจังมันบ่งามเนาะบางส่วนจังว่าเพิ่นได้เงินดีล่ะพุ่นน่ะเพิ่นว่า พอปูแล้วสิเน้นแบบว่าคันปลูกจังซี่บ่แม่นปลูกขายเด้อค่ะนี่พี่น้อง เราสิปลูกไว้กิน แต่ว่า ทุกปีเราจะปลูกงามเด้ปีนี้คือกดว่าบ่งามหลายในบาง นี่งามโอ้ยเห็นอันนี้ละอยากยังรู้ปะ
ไม่ย่างวะ
บ่อยากกินต้มมาม่า <laughs> อันนั้นเนื้อย่างเนาะ อันยังก็ คิดยังบ่ออกเป็นเนื้อย่างเลยเว้ย
แต่แล้วอยู่ไกลแล้ว
บอกว่ามาสู่ป่าอย่าเว้าเรื่องเนื้อย่าง ใจ มันบ่หมานพี่น้องเป็นเปิงเป็นเนี่ยเฮาน้ำถือเคสน้ำยุตามันต้องบ่หมานเด้ ก็งามอยู่ดีละบำเบิ่ง เดี๋ยวค่อยเก็บตรงนี้ไปไว้กันกว่าพ่อหกสวนน้ำตัดออกไปน้ำอ่ะ หาเลือกเงาใหญ่ๆ
พี่อันนี้ก็ใหญ่
นี่ พี่พลอยดีตรงนี้ งามนี่ โอ้ยหลายละเสียงเขียดมาหลายแท้ปกติลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์เขียด
ต้นหอมมีแล้วเหลือแต่หอมปลอมเนาะ
เออหอมป้อมน้ำเนี่ยบำ
หอมปลอม
ได้ไปลาบหอยน้ำ เพื่อดึกๆมาก็อยากอันนี้ก็ต้มมาม่าก็ได้เด้ แต่ว่าขั้นเป็นว่านั่นเขาก็มาเก็บเอาก็ได้อยู่ดอกหลักสดๆจากสวนโลด เก็บไปไว้กับ ไอ้สาวมวยแล้วนั่น ดีกว่ามันจะปล่อยแบบว่าอีหยังก็เอาไว้นี่พ่อปู่กับแม่ย่าเพิ่นก็บ่มักได้กินหลายเด้อีหลี สองเฒ่าเพิ่นบ่ค่อยกินข้าว กินบ่หลายนะบ่แม่นบ่ค่อยกินข้าวกินอยู่แต่ว่ากินบ่หลาย มึงได้ผักน่ะแก้หมด กาดหินนี่น่ะแก้หมด
กาดหิน เอาเนี่ยต้นนี้ไง ก็หอมเปรย์ก็มี
หอมเปรย์เราก็ต้องบ่ง อ๋อเราแป้ง หลายเลยดิ กันนะ นี่แก่นี่นะผักง่ายเยอะ เขาก็บ่ได้บ่งไปนะเขาเนี่ย แต่ว่าข่อยเอาข่อยซื้อมาผักข่อยกำลังสิงามดิ มันจะขึ้นหัวนะค่ะตัวกวางตุ้งของเต้นี่คันตัวใดขึ้นหัวก็แปลว่ามันแก่เต็มทีได้ละ แก่เพิ่นบ่งามหลายเพราะว่าเขาบ่ได้ฉีดยาฉีดปุ๋ยหยังเนาะเนี่ยจังเสียเห็นบ่ เพิ่นบ่ได้ฉีดหยังแต่ว่าฟังเสียงกรอบเนี่ยกรอบกรอบ
กรอบกรอบพุ่นละ
เนาะคุณเนาะ เอาผักอันนี้กันไปเนี่ยเนาะ กิน ตามต้นพอระบำกินป่านวาซาบิ
กิน
อีหลี ที่พ่อตะขั้นสมรสเนี่ยเราเสริมขั้นเทนพักอันนี้ อยู่นะเอากับพักอันนี้ระบำเกิดก้อนมู
คุณได้อีก
พอละอย่าไปเอาลายเท่านี้มึงเนาะนะ
อย่างนี้เขามาเอากินดิ
ไปกระดอกกระเดือสามต้นนึง มะลิผักหอม เอาผักหอมป้อมกัน อันนั้นเขามีแล้วเขาก็ไม่ต้องซื้อต่อเนาะพี่น้องจะซื้อให้ยัง หอมป้อมนั่นเนี่ยค่ะ กำลังอ่อนๆ อยู่นะจะเสริมเกิดละเด้อเห็นจะเสริมบ้านบางๆสั่น บอกว่าดูบ่ได้เฮ็ดอีหยังเป็นจิตจลักษณะแบบ นั่นนะคะแต่ว่าเน้นดูแลพี่น้องบ่ได้เบิ่งดอกเวลาเสริมดูแลเสริมมัน คำมาแล้วเวียกแล้วเสริมก็มาเพี้ยนยุสนะอันอยู่นั่นเจ้าของนั่นล่ะเพราะว่ามันดินบ่ดี อันนี้ก็ใส่ว่าแต่บ่งามที่พี่น้องมึงดูนะเห็นบ่ งามงาม
มันเป็นน้อยอยู่นี่เนาะ
มันอ่อนอยู่ พันนั่นเนี่ยข้าวปุ้นกับมี พันแต่ละเงาพุ่นผู้เพิ่นกินแซ่บนี่เพิ่นกินแต่ละเงาพุ่นนะหอมป้อม นกกระเว้า หากใหญ่อยู่ตัวนี้ หากยังมาหลายแท้ หากฟูดี ต้มข้าวเปียกหากหอมป้อม คำมาบรรยากาศพุ่นค่ะปักเออปักเออกับผาเบิ้งในคลิปนั่นแหละเนาะเดี๋ยวว่าปะ
แม่นครับ
เออกะงาม
ได้ปลูกกินอยู่ พอได้ยอมครับ
ก็ได้ยอมพระแม่ยากับพระปู่เราอยู่นี่เขาก็ปลูกได้หมดเด้เนี่ย ไห้นี่มันเป็นไห้โน้นก็เลยบ่เฮ็ดนาเนาะบ่เนาะ
แม่นครับ
คันว่าสาสิปลูกอะผักน่ะเหลือเฟือพื้นที่น่ะ สาวเสือมันยากเวียกมันก็อยู่ไกล คันสิใส่เพิ่นอีกอะเราก็ไปเฮ็ดเวียกเราคือกันเด้เบิ่งงัว อย่างก็ล่ะแม่บ้าน
รับแขกเด้แขกก็ลงมา
รับแขกแขกมาดีดีเด้ช่วงนี้แขกโฮมสเตย์แม่บ้านเพิ่นมาตลอดเอาซ้ำนี่ก่อน
พอเดี๋ยวเอาเขามาเอาไหม
เนาะ แต่ว่าอันนี้บ่อยากเอาไว้ไกลมูนมันมีขี้ตมเดี๋ยววางไว้นี่กันนะ เบิ่งหาเบิ่งผักหยังอีกกัน มีผักหยังอีกบ้าง ผักสีลาวบ่ต้องเอามีแล้ว
มีแล้ว ต้นหอมมี
หย่อนอันนี้อีกกัน มันกำลังงาม
โอ้เสียงเขียดเป็นครับ
กำลังงามแล้วมันมางามเนี่ยก็เขาเอิ้น มางามผักสี เอ้ยอยากอย่างเร็วบ้านเห็นอีกแล้วเนี่ยผักสีอ่อนๆกับอยากนี่นะ
ปนอีกวะ
อยากกินลาบแล้ว ลาบปะตองนะพี่น้อง
ในตู้เย็นก็ประมาณ
เนาะก็ได้เอามานี่ลาบแล้วแล้วเขาคั่วกินก็ได้ ในตาในบ่อเขานี่จะมีบ่เขาบ่รู้แล้วค่ะว่าอย่าคาดการ สิได้กำไรบ่พี่น้องว่าน่ะมาเหมาพ่อปู่ 3,000 <laughs> แต่ว่าบ่ย่านขาดทุนดอกคันขาดทุนกับบ่ใจ
มันมีขาดดิ
บ่มีขาดดอกเนาะบอมเนาะ พ่อปู่ใจดีอยู่ดอก บ่ต้องอันนั้น บ่ต้องซีเรียสหลาย
กำไรล้วนๆมาเนี่ย
กำไรล้วนๆแต่ว่าเขาก็ต้องตั้งเป้าไว้ที่ 3,000 บาทพุ่นนี้พี่น้อง เขาต้องขายปลาได้เท่าไหร่พี่น้องบ้านเนี่ย
ได้ปลาดุกแขนเล่เนาะดุกคอเนาะ คือเพิ่นเนี่ยครับ
อย่าเพิ่งไปอันนั้นก็วาดฝันไว้เถอะเนาะ มันสิอยู่ก็อยู่ข้าสิเป็นดวงเฮาในช่วงนี้ก็แม่นดวงเฮาข้าสิบ่แม่นดวงเฮาก็บ่แม่น พี่น้อง เอาพอละพุ่นน่ะ หลายหลาย ไปกินหยังก็ค่อยมาเอาเพิ่มเติมแต่งเอาอีก พุ่นออกไปกันเถอะ ค่อยสิไปย้อนเบิ่งบักอือ อันยังก็ มาไว้ต้ม ไปเสียดายด้วยที่มันจะลังสิอุ้ย มาให้มันนี่เด้อ แม่นบ่ามาปีซอยกัน โอ้โหน่ะเบี้ยบักเล่นน่ะ ไม่น่าบอกว่าเหลือต้องหลายบ่เอา แม่น่ะ โอ้ยดีเด้ดีเด้บามดีเด้ มามามาเอามาเลือกเอานี่กินดีกว่า แตงกวาค่ะ มันจะมีอยู่ในนี่แหละอยู่ในฟักทองนะคะ แต่ว่าเราต้องพีหน่อย เด้ โอ้โหแตงอันนี้บ่ได้เกนะคะพอปูแล้วปลูกพันสีอย่างก็บำเหลืองทองเนาะ เหลืองทอง เด้เอาปะ
บ้าไว้ ขอดละ
ขอดแล้วเนาะเนาะไปอีเงา
พุ่นพุ่นทั้งเงาทั้งงานพุ่น
บ่มันมีหลายเงาอยู่ดิ
มีลูกเงาวะ
เราหยอดไว้ทุกเงาอยู่ดิ เด้ นี่ไงคะ นี่ไงคะ นี่ สามลูกแล้วค่ะ ไม่มี ได้แตงไปตำด้วยนะคะ แล้วก็เบิ่งเงาไดจ้อย
พุ่นเด็กโคโลอยู่ในข้างนอกเนี่ยอันตั้ง
อ๋อนี่ดิเดี๋ยวเห็นต้นมอมอพี่
มีพุ่นก่อนนั้นก็มี
ก้อนนั้นก็มีอยู่ด้วยนี่เนาะ ลูกนี้สองค่ะ เหลืองทอง สองเลยนี่ นี่จะเงานี่ต้นเดียวนี่ต้นบำ สิได้โลปะได้หอดโลปะพี่น้องมาหาต้อยกันอีกนี่ต้นแตงแล้วเนี่ย
ใช่ มีทุ่งเงาอยู่แถวนี้นี่นี่นี่ หันเดี๋ยวเห็นหน่วยละ นี่หน่วยนี่ไหนนี่นี่หน่วยไงโคโลเลยนี่นี่
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นมั้ยหันละ หันเลย
โอ้เห็นละ โอ้ นี่ไง มันจะออกต่อแรกเลยมันมีเกลือกับนี้หมากเนาะ หัวคำละค่ะ นี่
นี่ออกดี
นะนี่
โอ้ได้เป็นโลอยู่นี่เนี่ย
แมน มันมาสอบ ต้นนี้มันออกก่อตั้มเพราะว่าเพิ่นพึ่งแตก พูดอะ งาม อีกละ
นี่
ดูตอนนี้อีกกันนะ วันนี้นะ ฉันเอ๊ะนี่ไง นี่ไงจ๊ะ ฉันชอบมากเลยการเก็บผักเนี่ย อันนี้คือปัวจิตเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อปัวจิตเจ้าของมันมีความสุขไปกับต้นไม้ที่คือ นี่ ใส่อีกหนึ่ง
พุ่นพุ่นคนรู้อยู่พุ่น
ที่โลแล้วเป็นปั๊มน่ะ เครือบักเตงมาอยู่ไหนเปีย
หักก็ปลูก
ดิ มาละ นี่เห็นปะ ซ่อนอยู่ในนี่หน่วยเด็กสีเขียวยังบ่ค่อยเห็นสั
พุ่นอยู่พุ่น
เดี๋ยวบึดนึง ฉันเห็นใบมันแตกมาทางนี้ละปั๊ม
พุ่นพุ่นหมอแรก
พี่กันเด้อ
เห็นแล้วนี่คุณรู้แล้ว
นี่หลายหน่วยอยู่นี่ นี่ มีไหม มีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะ ไม่มีแล้วจ้ะไปดูนู่นก่อนนะน่าจะมีทุกกออยู่นะบอม นี่พูนะพี่น้อง โอ้นี่เด้อีกนะพี่น้อง นี่ เห็นอีกละพูนะโอ้ได้กล่องนึงละไปเบิ้งบักอือหน่วยนี่กัน
นี่โอ้ได้ถ่ายแล้วครับ เลาะไปครับเลาะไป
มีหุ่งปะ นี่แต่ยังไม่ได้ทำเด้
เอาเสียงเนาะเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เบิ้งซอยกันบำ ต้นเรือละเงาตัวที่มันเหลืองๆนั่นน่ะ เธอต้องเป้าไปมันจะบ่สีคือมูดอกควรมันจะเป็นเหลืองๆ ถ้าเธอบอกไปเธอก็จะได้ทิ้งแล้วล่ะฉันเสียดาย ทั้งสี่มันอยู่เนี่ยไงล่ะนะ อ่ะอยู่จังสั่นอยู่ ว่าเป็นอย่างไหนเห็นบ้างไงอยู่ นี่สิ อยู่จังสิอยู่ โอ้มีหมาทุกต้นอยู่เด้อ
เพิ่นมาแต่เพิ่นมานั่นเด้ เพิ่นมาจับบ่ ข้าวโพดก็มีดินี่เหยียบข้าวโพดดินี่
ผสมพันธุ์เอาบ่ โอ้ยไงเลยต้นเนี่ยบำ นี่เขาก็มาเบิ้งยังไม่ได้มาเบิ้งเรื่องวังเว้นเนี่ยพี่น้อง อันโดนยังไม่ได้มาเบิ้งเว้นสั่น วังเว้นแต่ว่ายังไม่ได้เบิ้งทัว ที่เลือกน้อยไปอันนั้นไว้ ถึงที่ว่ามันอันนั้นเขาเอิญอย่างก็บำ
เนื้อเหลือง
มันบ่จับน่ะ เนี่ยเห็นปะรู้จัก มาเบิ้งไหม
ๆจับอยู่
โอ้นี่จับอยู่ตึงอยู่
นี่นี่นี่มาจับมาไหม นั่นเหลืองละ
โอ้อันนี้มันก็เน่าแล้วเนี่ย ไปเอามันเถอะ ของนี่ หน่วยเดียวกันปะ
จับอยู่ จับอยู่
จับยุ่งเสีย แตะวาหน่วยสิแล้วจะบ่จับเนี่ยไว้เกี่ยวกันบ่
จับ
ควรเหลืองๆ โอ้มีน้อยลูกหมากด้วยดอก
มีทุก
มีน้อยลูกหมากด้วย มีน้อยลูกเงาอยู่ บ่จับกระหลายอยู่เนาะเหลือง ที่ว่ามันออกดอกบ่ได้นะบัง อันนี้ได้ถิ่มขึ้นด้วยนั่นแหละ โชคดีที่ฉันปาดไปทันสามหน่วย สิงโตจาเขาไปแล้ว ถูกหมาป้ากัดที่บ่ พ่อมานะเห็นจ้ะ ป่วยตายละ หมดอายุไขละ
โอ้10 กว่าปีละ
ไม่ที่จริงก็ยืนกว่านั้นได้อยู่ แต่ว่าเขาคงจะหมดโอ๊ยพอละเนาะพี่น้อง ของเราจากสวนพ่อปู่แม่ย่าค่ะสวนเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะจากสวนมึงดูได้ผักตั้งหลายหลากหลายชนิด เขาจะเฮ็ดเมนูใดบัดเนี่ยพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันยุป่ายุดงพี่เด้อค่ะมื้อนี้กับสาวหมวยกับสิมาพี่ละ มานอนนำกันเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเขาก็เก็บป่าเพราะว่า ป่าสาพ่อปู่นี่บ่ได้สูบอันหลายปีแล้ววันนี้ก็เลยกับนายหัวดำบ้าสิมาลองพากันสูบเบิ้งเนี่ยค่ะมันสิได้มีป่ามีหยังเขาเก็บพอเท่าใดเขาก็รอเบิ้งเนาะค่ะหรือ อาจจะโศกอาจจะหมานเพราะว่าเขาก็บ่ได้สูบ 2-3 ปีละ ป่าอาจจะมาอยู่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ